กระชับต้นแขนเรียวสวยใน ห้า นาที ด้วยยางยืดบริหารกล้ามเนื้อ Flexi Tube สอง ท่าที่หนึ่ง จับปลาย Flexi Tube แล้วยืดแขนตึงขึ้นด้านบน ออกแรงดึงยางยืดเข้าออกช้าๆ สิบห้าถึงสามสิบ ครั้ง ช่วยกระชับต้นแขนให้เรียวเล็ก ท่าที่สอง จับ Flexi Tube แล้วยืดแขนใดแขนหนึ่งเป็นหลัก และใช้แขนอีกข้าง ดึงยางยืดเข้าออกช้าๆ ข้างละ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง สลับทำทั้งสองด้านเพื่อแขนเรียวสวยสมบูรณ์แบบ ติดตามท่าบริหารเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Facebook ดอท คอม สแลช บี เวลสไตล์ และ YouTube บี เวล สไตล์